ฮัลโหล หายัง บอกดังไฟให้ก็บ่ดัง ข้านว่าซั่น เฮ็ดกินเองแล้วพี่น้อง ใส่ง่ายง่ายเมียก็ได้ ยังก็บ่เฮ็ดนี่ก็จะกวนไรลูกศาลานี่ก็ได้ หาเฮ็ดเมนูพี่น้องมื้อนี้ไปเบิ่งครับ ก่อไฟให้เฮาก็บ่ก่อ ใส่แต่เฮาได้ก็ได้ น้ำกินกินน้ำสิเด้อ คลิปดีมากแปลกนะพี่น้องศูนย์ ศูนย์เที่ยถอยให้เมียนี่มีแต่เมียศูนย์ให้เลยเถอะ ปกติบ่เคยจมเมียเที่ยเด้อพี่น้อง คลิปนี้แหละคลิปแรกผู้ใดได้เบิ่งก็เป็นบุญขนาดละ บ่เคยจมให้เที่ยผม ใส่เข้าไปให้หลาย วิธีก่อไฟแบบใหม่ ใช้ไรก็เริ่ม หนังบ่ติดบ่ได้เมียมเขาเลย อ้ายดังไฟบ่ติดก็ยังได้เมียมเขาสิว่าอยู่ เอ๊ะ เอ้า มาทันมาผิดแล้ว บอกว่าจะฟ้าวดับจะฟ้าวดับคลิปนี่ อ่ะบัดท้ายให้เที่ยงเป็นจังซี่ละ ของยากยาก ของคนน่ะ บอกว่าพอก็สิพอตัวไม่ฟ้าวเท่า นะหาเฮ็ดไป ถือว่าถือกล้องหยัง ปิดกันบ่กัน ดังยากดังไฟเถอะ โอ้บ่ดึก บ่ติดเพียง บ่ติดอ่ะ มันก็หลายหลายครับ เออเออเออ กระตะ โอ้ก็จะเก็บโพดอยู่ก็ได้ ไม่กินได้ บ่ติดวะ มัน ใส่น้ำมันหน่อยครับ เออไม่ติดวะ ติดติดแล้วติดแล้ว ติดติดแล้ว พอแล้วพอแล้วติดแล้วติดแล้ว เรียบร้อยครับเผาเรียบร้อยครับหน้าตาประมาณนี้ครับ ไม่น่ากินเท่าไหร่ครับมาดูตอนเสร็จครับ จะน่ากินขนาดไหนครับ เรียบร้อยครับกับข้าวครับ เมื่อกี้หนังพี่น้องแก้ว ทอดฮอทดอก แล้วก็น้ำจิ้ม แล้วก็ยำผักครับต่างๆนานาครับ กาดขาวข้าวห่อแล้วพี่น้อง ถั่ว แตง ไอ้ รู้อยู่มันเบาหลายนะพี่น้องอันนี้ไข่สี มาทานข้าวด้วยกันครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่กับเรื่องกินพี่น้องไม่ได้ออกไปไสไม่ได้ถ่าย บรรยากาศบางไหนครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมแฮ็กบ่าวดอยให้ก่อนเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ